สวัสดีค่ะ วันนี้สาลี่จะมาสอนกริยาแท้ประเภทที่ 3 นะคะ ที่เราเรียกว่า linking verbs นั่นเอง เนื่องจาก linking verbs เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็แต่ละตัวนะคะก็จำยาก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาใส่เป็นเพลงนะคะ ส่วนเพลงที่สาลี่เอามาใช้นั้นก็จำง่ายๆค่ะ เพลงนี้มีชื่อว่าสามัคคีชุมนุม คาดว่าถ้าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือยังเป็นน้องๆอยู่นะคะ เข้ามาฟังเนี่ย ถ้าเคยเรียนลูกเสือเนตรนารีเนี่ยจะต้องร้องเพลงนี้ได้แน่นอน จากบนสไลด์ที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นว่า linking verb เนี่ยเป็นกริยาที่จำง่ายมาก มันเป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ แล้วก็ใช้นำหน้า adjective ได้เลย ซึ่งตำแหน่งของ adjective ถ้าเกิดเคยเรียน part of speech ในบทความก่อนๆของสลี่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่า adjective นั้นอยู่หน้านาม หรือไม่ก็อยู่หลัง linking verb นะคะ ซึ่ง linking verb ตัวที่เด่นมากๆตัวหนึ่งก็คือ verb to be นั่นเอง verb to be เราก็จะออกไปกระจายนะคะ ก็เป็น is, am, are, was, were, been นะคะ แล้วแต่ tense แต่ tense สลี่ยังไม่สอนตอนนี้ เพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้สอนตอนหลังๆเลยขอให้จบ part of speech ทั้ง 8 ประเภทก่อนละกันนะคะ โอเค สำหรับเนื้อเพลงของ linking verbs นั้นก็คือพวกเรา be become get grow seem appear look feel sound and smell turn test ตัวที่เป็นไฮไลท์สีเหลืองนั้นนะคะ จะเป็นตัวที่เป็น linking verbs ในขณะที่ตัวที่เป็นสีดำนั้นก็คือแต่งให้มันคล้องจองกันนะคะ ก็ไม่ต้องไปสนใจมันมาก โอเค ก่อนอื่นเรามาทวนเพลงสามัคคีชุมนุมกันก่อนว่ามันร้องแบบนี้ พวกเราเรามาชุมนุมประชุมใจรัก สมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามมันจะเพี้ยนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสวัสดีก็เพิ่งหัดเล่นอูคูเลเล่ โอเค ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนค่ะ เราจะใช้ทำนองเดียวกันก็คือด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 ือแต่เราก็จะมาเปลี่ยนเนื้อนะคะ ให้มันเป็นอย่างที่เห็นบนสไลด์นะคะ โอเค เราก็เริ่มต้นด้วย พวกเรา be become get grow seem appear look feel sound and smell turn test make everything right ท่องจำขึ้นใจว่า linking verb โอเคไหมคะ พอจะร้องได้เนาะ แล้วเราก็เพิ่มจังหวะสนุกสนานและก็ตามใจเราเลย พวกเรา be become get grow seem appear look feel sound and smell turn taste make everything right ท่องจำขึ้นใจว่า linking verb ชังโอเคไหมคะ ก็เข้าห้องน้ำมีเวลาว่างก็สระผมก็พวกเรา be become get grow seem appear look feel sound and smell turn taste make everything right ท่องจำขึ้นใจว่า linking verb อย่าลืมนะคะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ